เขารู้อยู่แล้วว่ายายกับไปกับพี่แดงน่ะ
ใคร
นาทีแล้ววันนี้เขาก็เลยมาพูดว่า ยายไม่ต้องไป
เขารู้ได้ยังไง
ก็ค่อยจะไปกับเจ้าค่อยบอก อืม
ว่าไง
อ่า
สวัสดีจ้า
วันนี้ไปกับพี่แดงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปกับชุมเจ้า
ได้เป็นไงก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก
เออ เพราะว่าชุมนี้ไปไปด้วยไงคะ
อ่าไปเนี่ยค่ะยายหนิง
อ่ะพี่พี่แม่พี่ไปกับรถใครวะ
ไปกับเอ็ดบาร์
โอ้ยขึ้นยังไงพี่แดง
อ๋อเขายังไม่มาเนาะ
ยังค่อยมารออยู่ตรงนี้
โอเคสต็อปแลนด์
อืม ก็มารอดูเพื่อนๆด้วยแหละเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะรอแม่ถินก่อน
โอ้เอาไม่ได้ล่ะ
แม่ดาอยู่
นู่นไง
มายัง
นู่นแกจะไปกับรถบาบาดบ่อหรือยังไง
เออเขาก็อยู่ที่บ้านยายอุ่นน่ะ
โอ้
เขาชิงติงติงลูกอยู่หั่นน่ะ
ยัง
อืม
แม่พีไปกับรถใคร
มีใครบ้างอะแอดบัต
อืม
อ๋อ
แอดบัตนี่ยานิงนะคะ อยู่ด้านใน ว่าคุยกันแล้วเอ้ย
โอ้ยรถพี่แดงสวยขนาดนี้แล้วเรา
มา
เอาโอ้แสดงว่าแม่ดาจะไปกับบาบัดบ่
เรา เรา เราสวยไม่สมรถพี่แดงเหรอ
ก็เขาอยู่นั่นน่ะ
เออ ก็น่าจะประมาณนั้น
เออ เขาอยู่นั่นน่าจะไปรถกับเอ็ดบัตอะ
อืม
เราก็เหยียบกระดาษเอา
แต่มันก็ไปได้เยอะอยู่
เดี๋ยวรถพี่แดงเปื้อน
ไปโอเค ไปเจอกันที่นู่นนะยาย
จ้า โอเคสต็อปแลนด์ค่ะ
ไปค่ะพี่แดงเดินทางปลอดภัยเด้อ
ต๊อปแลนด์ไป
สต็อปแลนด์โชเฟอร์หน้าบูดวะ
อ่ะหน้าบูด
โชเฟอร์อารมณ์ไม่ค่อย joy เว้ย
เหรอเหรอโชเฟอร์
เออ
โอ้
เดี๋ยวจะหยุมหน้าโชเฟอร์แล้วอะ
ย โอ้ ยทำไมโชเฟอร์หน้าไม่จอยเว้ย
หยอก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 
หยอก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 
ที่มาในรถอ่าคุณพี่แดงนี่ก็มียายแล้วก็ย่าทินย่าหนิง พี่แดง
จ้า
นะคะ FC
ขออาศัยรถไป
บ่ได้มีผู้ใดมานำเลยสักคน
จ้า
เอา มีจะพอเต็มรถพอดีแล้วจะไม่มีจะคนยังไง
โอ้โห
ไม่ได้เต็ม
เต็มพอดีแล้วนี่เต็มเบาะพอดีเลย
ไม่เต็มแค่มาอีกก็พอดี
นี่แหละกำลังนั่งไปดี ตอนนี้ก็กำลัง อ่าถ่ายคลิปไปตามทางน้ำหมอกน้ำอะไรก็มีเยอะแยะค่ะ อืม พี่น้องทักหาก็อยากให้อุอายรู้ว่าคิดฮอดอายหลาย มันเป็นความทุกข์ทางใจของผู้หญิงบ้านๆคนนี้
แม่อันดาไปกับบาบา
แม่ดาไปกับใครคะ
บาบา
แอดบัตร
อืม
บา
บอก
อืม
แอดบัตรอ๋ออ่า
แม่ถินผัดว่าจะไปกับรถคุณนาทีพอดีแล้ว
ก็คุณก็มาคุย
ก็ใช่ก็เมื่อวานนี้เขา
คุณนาทีไปจอด
ก็คุยกันแล้วเนาะ
พูดแบบนั้นเนาะเออ
อ่า
ก็คุยจริง ๆ นะคะ เป็นคุณเสนอเองเว้ยอืมเราไม่เสนอนี่หว่า
ใช่เขาบอกว่า ไปรถผมก็ได้หนูก็เลยบอกว่า
อื ม
โอ้ยไปจอดให้ค่อยติดรถไปหน่อยเด้อเขาก็บอกว่าครับครับ
เนาะ อ่าฮะ
แล้วทีนี้ไป
เขาไปนอนนู่น
นู่นแหละนอนนู่น
อ่าก็ไม่เป็นไรเรามีรถไป
ไม่เป็นไรเนาะเราก็มีรถพี่
เกือบเกอร์
แล้ว
แดง โอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เกือบเกอร์แล้วก็ถ้าแม่ถินรออยู่ที่บ้าน
้
แม่นเจ้า
เออแน่นอน
เกอเลยใช่ไหม
เกอร์เลย
เออเพราะว่าจะรออยู่ที่ศาลาหมู่สิบสี่บอกว่าสาบานแต่สาบานบอกว่า เข้ามาตรงนี้แหละมา เดี๋ยวจะได้
อ่า
เออ
ขึ้นรถไปด้วยกัน เพราะว่าเขาจะไปรถแม่ออฟ
อื ม
ก็เลยมีรถไปแม่ถิ่นก็รีบวิ่งแล้วกลัวไม่ได้ไป
แม่ออฟนั่งได้เยอะอยู่นะ
เยอะที่ไหนไม่ออก
กระบะน่ะ
กระบะข้างหลัง
กระบะใครจะไปนั่งล่ะพี่แดง
อ้าว มันก็เห็นเขานั่งกันประจำนะ
โอ้ยค่อยนะ ไม่ได้ไปก็ไม่ไปนะค่อยนะ
นั่งได้อยู่ถ้าอยากถ้าค่อยอยากไปนะค่อยนั่งหมดนะ
อ๋อ
แต่มาดามไม่นั่งเบาะหลังแดด
แล้วเบาะหลัง
ไม่
หน้าผากไม่เอา
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือน
เอา
อืม
กันไม่นั่งเหมือนกัน
ก็เราอยากไปก็เราไม่มีพาหะ
พาหนะ
ไม่ได้ไปก็ไม่ไปไม่นั่ง
ใช่
อ่า
แล้วเบาะหลังเนาะตากแดดตากลมไปจะถึงมุกดาหารไม่ได้ใกล้
เออ
ตากก็ไป
โอ้โหแมงทับ
เพราะว่าอยากไป
อันทัพภูแห่งอยากให้ยายไปด้วย
ใจอยากไป
ทัพภูบอกว่ายายถ้าไม่มีรถขึ้นมอเตอร์ไซค์ผมโดนโอตายแล้ว
โอ้ยถ้าภูจะเอามอเตอร์ไซค์บอก
กู กูไปถึงมาดามมึงก็เอาหัวกูไปแถต้นไม้เนาะว่ะ
เขาจะไปนอนนู่นไม่ใช่เหรอ
เออ
อันพี่อันยายเจ้าก็บอกว่ากลัวกูกลัวชีวิตกูจะไม่ได้กลับ
อืม เออ ใช่ก็พูดอยู่เออกลัวจะเอาชีวิตไปทิ้งกลางทางไม่ต้องอ่ะว่า
ไม่เสี่ยงกับเธอหรอก
เออไม่เสี่ยงแล้ว ตอนนี้อายุแก่แล้วอยากอยู่กับลูกกับหลานนานๆใช่ไหม
อ๋อ โอ้ค่ะค่ะค่ะก็ไม่เป็นไรเนาะบ้านตอนนี้มาดาม
ใช่
อืม
ได้นั่งสบายนะคะ
อื
ไม่มีใครเบียดเบียน
ม ไม่มีใครเบียดเบียนนะ
อืม
จะเบียดก็พี่แดงนี่แหละ
โอ้โอ้โอ้
อ๋ออ่า อันยาทินกับแม่ อ่ายาหนิงวันนี้ไปให้กำลังใจลุง
ย่านิง ไปให้กำลังใจลุงแล้วไม่ได้
จ้า
อ่า
ไปหลายรอบแล้วไม่ถินนะเพราะว่าเขาบอกว่าให้เฝ้านา
อ่า ฮะ
ให้เฝ้านาก็เฝ้านา แต่ตอนนี้มามาบ้านกกตูมก็เลยไปแล้ว
เออ ไปเผานามบ้านจำปาดงอ่ะ
จ้า
เผาเอาอะไรวะ
ไปเฝ้านานอนนาทุกคืนถ้าไปจำปา
โอ้
อ้าวถ้าเกิด
ดงอ่ะ
ย
คนมาขโมยทำไงอ่ะ ก็ต้องให้
คนมาขโมยก็
ใช่
เฝ้า
ให้เขาขโมยไป
เขาขโมยเอาอะไรวะ
ลงมา ก็เอาพวกยกผืนนาไปไง
โอ้โหย
ถ้าเขายกผืนนาไปได้ก็ให้เขาไป
อ่าถ้างั้นก็จะให้เฝ้าทำไม
แต่ไม่มีใครขโมยอะไรเลยเด้ มีแต่คนมีแต่ชาวบ้านเอาหน่อไม้มาให้กิน
ฮะ อืม
เขาก็ดีอยู่ ใครไปไล่ไปสวนก็มีหน่อไม้มีข่ามีอะไรเขาก็มาฝาก
อืมยยายว่าย่าถินให้กำลังใจลุงหน่อยสิ
ก็วันนี้นะคะ แม่บุญถิตก็ไปให้กำลังใจลุงที่หน้าศาลมุกดาหารนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปหลายรอบแล้ว
อืม
ก็วันนี้นะคะ นั่งรถไปแล้วนะคะ ไปกับพี่แดงนะคะกับย่ามาดามนะคะจำลองแล้วก็ย่าเนงนะคะแม่บุญถินนะคะ
ขอให้อ่าลุงพล สู้ๆต่อไป
ขอให้นะคะ
อืมอ่า
ลุงพลนะคะ
นะคะ เราเป็นกำลังใจ
ค่ะ
ก็ครับผมแม่
ให้เสมอ
คงจะวันนี้เนาะ
นะครับออกเดินทาง
นะคะ
คงจะมีแต่ข่าวดีๆนะคะเข้ามาในครอบครัวของลุงนะคะ
แล้วนะครับน้องเอฟซี
เราก็ไปให้กำลังใจลุงนะคะ ไปทุกช่องแหละยูทูบเบอร์นะคะ อยู่ที่บ้านกกอกก็ไปทุกช่องนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอให้คุณลุงนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญวันนี้ก็คงจะมีข่าวดีเนาะเราก็จะรอ
ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยด
ฟังีข่าวดี
เนาะ
มันยังไม่มีข่าวดีหรอกแต่ว่าแค่ไปสอบพยานเฉย
นะคะ ก็นั่นแหละก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็
เหรอ
ๆอืม
มันก็มี
เอาสอบก็ดีสอบก็ข่าวดีคือสอบก็
เนาะ
ก็สอบไปเฉยๆก็ยังไม่ได้สรุปอะไรก็สอบ
คือ อ่า
ให้เสร็จ
ก็ดี
เฉยๆ
เดี๋ยว
อ่า
เราก็แค่ไปี
มันก็ด
ให้กำลังใจลุงแค่นั้น
ก็ดีไปเรื่อยๆก็ไปให้กำลังใจ
ให้ลุงสู้ๆ
อืม
ให้ลุงพล
เนาะ
ใช่
ป้าแตนสู้ๆนะคะ เราก็ยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้าก็จะสู้ไปพร้อมกับลุงป้านะคะ ไปให้กำลังใจนะคะ วันนี้ก็ ดีใจเนาะที่ได้นะคะ
มาเยอะ
ไป เพราะว่าไม่ได้ไปหลายรอบแล้ว
ๆเนาะ
เว้านา
เป้านาเนาะ
ว่าวันนี้วันนี้มาแล้วนะคะมันยังไม่ได้ไปจำปาดงก็เลยไปที่ศาลมุกดาหารนะคะ ให้กำลังใจลุงป้า เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
สู้ๆนะคะ
โอ้วันนี้หมอกลงมากเลยนะครับ
ก็ส่งกำลังใจให้ลุงเนาะ
ส่งกำลังใจนะคะใครอยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน
ยายก็เหมือนกันค่ะยายก็ให้กำลังใจลุง ให้กำลังใจลุงเสมอ
หมอกลงหนาตึ๊บเลยนะตอน
ใช่
ค่ะ
ไม่ได้คิดว่าจะไปนู่นไปนี่เนาะเราก็จะอยู่ที่นี่นะคะ
โอ้โห มองเห็นทางไหมเนี่ย
เห็น
เอาเอาเอา
บ่เห็นจังไดห้อยหมาคือคนวะ
เขาน่าจะไปเกิดหรือมั้งยังไง
อยากจะวิ่งมาเนาะ
นี่ค่ะถนนหนทางนะหมอกตื้อๆพี่แดงอะมองบ่เห็นทางนะค่อยไปก็ได้ค่ะคุณพี่
อืมเขายังไม่ได้มาเลยเนาะ
อืม อ่า
เราไปก่อนเพราะเราเป็นสว
ใช
ใค่รไม่ได้มา
อืม
ก็เขายังไม่ได้มากันแถว
ใครไม่ได้
ฮะ
แถว
มาไอ้พ่อ
เขาไปนอนอยู่มุกดาหารเด้อ
พ่อไอ้ พ่ออันนี้บอกพ่อออฟ
คือลุงลุงเนี่ยเขาไปหมดแล้วนะ ไปแต่เมื่อวานตอนเย็นนะเขาก็ไปกันหมดแล้ว
อืมเหลือแต่เรานี่แหละ
อืมเหลือแต่พ่อออฟ
ก็สาวปานสาวอะไรก็ยังไม่ไป เขาก็รอ
เอาอันนั้นเขาไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนั่นนะ
อุ้ย โอ้โห
เขาไปแป๊บเดียวบอก
พี่แดง
แล้วพี่แดงไป
อะไร
โค้งเถอะเนาะโค้งเหลือเกิน
ฮะ
โค้ง
พี่แดงค่อยเลยจะล้มเลย
ไม่ใส่คาดเข็มขัดมา
ก็ขับรถเขาไม่ได้โค้งขนาดนี้ได้พี่แดง
เอาต้องโค้งอย่างนี้สิ
เหรอ
ชวีชวาดบอก
อ่า
โอ้ก็แสดงว่าพี่แดงขับรถไม่เที่ยง
เออ
ไม่ไม่เกี่ยวกับเที่ยงไม่เที่ยง
เดี๋ยวก็ก็ยาหนิงบอกว่า
ถ้าเกิดจะให้มันเที่ยงเราก็จอดนิ่งๆ มันจะเที่ยงไหมล่ะ
กูว่าแล้ว
โค้ง ค่อยโค้งอะไม่ได้เอียงซ้ายเอียงขวานะพี่แดงค่อยโค้ง
นั่นเห็นไหมเอามันเป็นน้ำถนนวะแม่
อืม
พี่แดงโค้งทีละทีหัวค่อยปักไปเลย
หัวทิ่มเลยใช่ไหม
เออ หัวทิ่มข้าง
ยายคิดอะไรไม่มีผิดเลยวันนี้ แต่ว่าชื่อเลขบ่ถือจะเถื่อ
อ้าวคิดอะไร
ยายคิดว่าย่าถินกับย่าอ่าอ่าอ่าย่าหนิงต้องไปรถพี่แดงแน่ๆยายคิดไว้เฉยๆนะ
นี่ เอา ขนาดนั้นหรือ
ทำไม
เอา
ยาย
ถึงคิด
จริง
โอ้โห
เรื่องจริง
ยายมีเซนส์อะไรอู้ขนาดจริง
ค่อย
ๆ เลยเหรอ
ค่อยก็มาเห็นชุมเจ้าเอาแม่นแต่แท้บาทนี้คิดอยู่
โอ้โห
โอ
งวดนี้นะสามตัวตรงๆ
้ เอาจริงๆเลย
ใช่ลอตเตอรี่ไปนี้ยายไปซื้อเลย
อีหลี
บางวันบางวัน
ถูกแน่นอน
ฮะ
ผมอาจ
ยายไปซื้อเลยถูกแน่นอน
ออกแปดโมงเลยนะเนี่ย
ชื่อว่าไง
ซื้อลอตเตอรี่เลย
ชื่อว่าไง
ยายอยากซื้อตัวไหนยายซื้อเลย
อ๋ออยู่ในใจ
แน่นอนเนาะ
ขนาดยายคิดยายยังถูกขนาดนี้น่ะ
ก็ค่อยคิดไปเฉยๆนะมันจะแม่นหรือบ่แม่นคิดไปเฉยๆอืม
ก็นั่นแหละ มันยังแม่นขนาดนี้น่ะยายไปซื้อเลยลอตเตอรี่วันนี้น่ะ
แล้วค่อยก็มาเห็นเจ้าสีแดงสีส้มเอาเต็มตีนแล้วว่ะ
แน่นอน แน่นอนแล้วเนาะต้องไป
โอ้โห
แน่นอนแล้วหน้า
แน่นอน
เจ๋งเจ๋งจังเลยโอ้โห
บ้านเลยยายวะ รถแม่นแต่แท้
อะไรจะขนาดนี
อ๋อเอาเรื่องจริงได้
้ โอ้โห นี่
ค่อยคิดเฉยๆอ่ะ
ไม่ได้ฝันคิดแค่คิด
อืม แค่คิดเฉยๆอืม
ถ้าฝันถึงว่าฝันเป็นแม่นเนาะเป็นความจริงเนาะแต่นี่แค่คิด
คิดอีหลีนี่นาปดาค่ะนี่ ตรงนี้นาปดานะคะเนี่ย
อ้าวแล้ววันนั้นไป
โอเค stop แลนค่ะ
หลวงพระอาจารย์ให้มาเปล่า
วันนี้
มาให้ส
อ่า
ิ
ฮะ
ให้สิ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ก็ขอจบ
ไปไม่ให้ได้ยังไง
อ่าต้องเขียนบอกกันแล้วอย่างนั้น
แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ให้แล้ว
น่ะ